สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็เป็นวันอาทิตย์ ที่ 30 นะคะกรกฎาคม 2566 นะคะเช้านี้เช้าตอนสายๆแล้วนะคะ แอดเมย์ก็จะปั่นพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ออกกำลังกายไปด้วยกันแล้วก็ชมธรรมชาติสองข้างทางกับวันนี้แอดคิดว่าแอดจะไป วัดอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่ เป็นวัดโบราณในสมัย กรุงศรีอยุธยาอีกวัดหนึ่งนะคะ แต่ว่าวัดนี้อาจจะไม่ได้อยู่ชายน้ำนะ ว้าวเมื่อวานก็ สอบถามเส้นทางจาก น้องๆนะคะ น้องๆแบบที่บ้านอยู่ท้ายหมู่บ้านนี้ไม่รู้น้องจะ รู้ทางจริงหรือเปล่านะคะ เราก็จะไปตามที่น้องบอกกันนะคะ ก็แอดออกมารอบหนึ่งแล้ว <laughs> ปั่นไปได้ไกลแล้วนะคะ พี่ๆแอดก็ท้อแต่แรกว่าจะไม่ไปแล้วนะคะ ว่าจะปั่นในหมู่บ้านแล้ว แต่มันก็มีความตั้งใจเนาะ ก็โอเค ย้อนกลับมาเอาแมสนะคะ แมส เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญเนาะเราก็ไม่รู้ เดี๋ยวเกิดแบบ ก็กลับไปเอาแมสนะคะ โอ้ยเหนื่อยเลยนะคะ เหนื่อย ก็เมื่อกี้รอบแรกมีเพื่อนๆนะคะ คณะ ที่ขายลอตเตอรี่นะคะ พี่ๆที่แบบปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่ตาม หมู่บ้านแล้วแอดก็คิดว่า พวกพี่ๆน้องๆอาจจะปั่นไปถึงวัดเนาะวัดที่แอดจะไปก็ได้เนาะ เพราะวันเป็นวันหยุดก็จะมีคนแบบว่า ไปท่องเที่ยวกันเนาะ ไปท่องเที่ยวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแอดก็คิดว่าแบบ พี่ๆทีมขายลอตเตอรี่น่าจะไป นี่นะคะ ก็เป็น บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะตอนเช้าของหลังหมู่บ้านนะคะเนี่ยนะหมู่บ้านแอดนะคะเห็นหลังคานั่นนะคะ เป็นหมู่บ้านที่แอดอยู่ มุดรั้วออกมานะคะ มุดรั้วออกมาก็มาเจอทุ่งนา โอ้แอดเหนื่อยแอดหอบนะคะ ตอนนี้หอบมากเลยเพราะว่าน่ะ ปั่นย้อนกลับไป เอาแมสนะคะ วันนี้ก็สายแล้วจริงๆแบบแอดปวดเมื่อยมากเมื่อคืนนี้นะคะ นอนหลับ เป็นตาย หลับไม่รู้ถึง3 ทุ่มหรือยังนะคะ เพราะว่า ไม่รู้สึกตัวเลยกินยานะคะ ทานยาไป แล้วก็ เพลีย เพลียมากเลย ลูก <laughs> ไปข้างนอก ไปหาเพื่อนเพื่อนมาเนาะกลับมาเข้าบ้านไม่ได้นะคะแอดหลับนะคะ แล้วไปคล้องประแจ แบบล็อกประตูเหล็กไว้นะคะ จริงๆแอดจะล็อกแค่ประตูกระจกแล้วลูกเขาจะมีกุญแจไขเข้า แต่เมื่อคืน ลูกต้องงัด <laughs> ลูกเข้าบ้านไม่ได้ต้องงัด ด้านข้างประตูเล็กของประตูเหล็กนะคะ ไม่รู้ลูกทำยังไง โอ้แอดมาได้ยินอีกทีตอนลูกเปิดเข้าแก๊กแก๊กแล้วแอดก็คิดว่าแบบ ลูกคงเปิดประตูธรรมดานะที่ไหนได้นะคะ ลูกแบบทั้งโทรทั้งไลน์ ต้องให้เพื่อนช่วยโทร ออกมาแอดก็ไม่รู้ก็หลับต่อ ประมาณตอนเช้าโห โทรศัพท์นะคะ นาฬิกาที่ปลุกไว้ตี 4ก็ไม่ตื่นนะคะไม่ตื่นหรือไม่ปลุกหรือว่าปลุกผิดยังไงไม่รู้นะคะเพราะแอดง่วงๆอ่ะเนาะ โอ้ยเหนื่อยนะคะ รู้สึกเหนื่อยมากเลย ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวไปนั่งพักที่จุดหมายปลายทาง ก็เอาน้ำ เพราะยังไม่ได้ทานข้าวเหมือนกันเนาะ เอาน้ำเอาขนมปังมานะคะ ไปแวะทาน หรือว่าถ้ามีอะไร ขายเราก็ตามวัดนะ เราก็จะไปแวะซื้อทานนะคะ แล้วฉุกเฉินนะคะยานวดเท้าอะไรก็เตรียมมาพร้อมเลยเพราะว่าแอดชอบเป็นตะคริว ถมที่ไว้ไม่รู้ที่ว่างจะทำอะไรนะคะ ไม่ทราบว่ายางลมแอดอ่อนหรือเปล่ารู้สึกว่ามันปั่นไม่ค่อยไปอะเนาะ มันหนืดมากเลยนะคะหนืด เดี๋ยวกลับมาต้องให้คุณป้า ร้านจักรยานข้างบ้านดูลมยางให้นะคะ เป็นแนวสวนนะคะ ชมสวนนะคะสองฟากทางนะคะ ไร่นาสวนผสมของชาวบ้านย่านนี้นะคะ ที่ท่านเอา ของไปขายในหมู่บ้านเนาะ สองฟากทาง สวยมากบรรยากาศ ร่มรื่นนะคะ ดูนะคะใน บ้านนะคะไม่ใช่หลังเล็กๆนะคะบ้านในซอยนี้เนาะ หลังใหญ่ๆนะคะ คนสวนแถวนี้ไม่ใช่แบบ ขี้ๆนะคะ เป็นคนมีตังค์ทั้งนั้นเลยนะคะเรียกผ้าขี้ริ้วห่อทองนะคะ ผ้าคีริ้วห่อทองค่ะ ดูนะคะดูบ้าน แต่ละหลังเนาะ แล้วก็เห็นถนนใหญ่ลำไรแล้วนะคะตอนนี้ ถนนใหญ่แล้ว อันนี้ก็ใส่เสื้อกีฬานะคะแต่ว่าเป็นคอปกคอโปโลนะคะแล้วก็แต่วันนี้นุ่งยีนมาเพราะว่าเป็นวันหยุดกลัวว่าเราแบบออกสายด้วยนะ กลัวไปตามวัดแล้วเป็นวัดที่มี คนมาท่องเที่ยวเนาะ เดี๋ยวจะแบบไม่ให้นี่ ก็เลยวันนี้ ช่วงบนเป็นชุดกีฬาช่วงล่างจะเป็นกางเกงยีนนะคะ คนสู้ชีวิตน่าจะต้องไป ซ้ายมือนะคะ โอ้ย ขึ้นเนินแล้วนะคะตอนนี้ หมดแรง คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง ตาม ว่าความมุนมอง นี่นะคะวันนี้นะคะ สวยงามนะคะวันนี้ ถ้าเราไม่เจอวัดนั้นนะคะก็จะมาแวะ ยืน สูดอากาศชายน้ำที่วัดนี้แทนนะคะขากลับนะคะ น่าจะมีงาน น่าจะเป็นงานขาวดำหรืองานอะไรไม่ทราบนะคะอันนี้ หอพัก นี่นะคะ วัดชัยสิทธิ์นะคะ เป็นวัดชัยสิทธิ์ ไปนะคะชมบรรยากาศนี่ เป็นธรรมชาตินี่นะคะ บ่อปลานะคะ บ่อปลาชาวบ้านย่านนี้ แต่ค่อยๆไปนะคะตอนนี้แอดเหนื่อย เพราะว่าปั่นเข้าปั่นออกนะคะก็จะได้ออกมาลืมนู่นลืมนี่นะคะวันนี้ นี่ก็เป็นบ้านของ ชุมชนชายน้ำนะคะ แล้วประตูน้ำ คลองใหญ่นะคะนี่เขาเรียกคลองใหญ่ ประตูน้ำคลองใหญ่ ว้าว นี่นะคะ ส่องบรรยากาศนะคะ ชีวิต ริมสองฝั่งแม่น้ำนะคะ เป็นคลองนะคะ ตรงนี้เรียกว่าคลองใหญ่นะคะ เพื่อนๆพี่น้องๆจ๋า เราก็ มาหยุดนะคะ ให้รถไปก่อนนะเพราะว่า ถนนมันแคบมากเลยเพื่อนๆจ๋า อันตรายนะคะอันตราย แล้วก็จอดดูก่อนนะคะ ไม่มีรถใหญ่มานะคะ ก็มีแท็กซี่นะคะแท็กซี่ ก็ลงมาโดยแบบธรรมชาตินะคะ สะพานสูง ก็เส้นนี้จะไม่เปลี่ยวนะคะจะไม่เปลี่ยวเป็นถนนแคบแต่ว่าจะไม่เปลี่ยวเพราะว่าเป็น ทางชาวบ้านใช้ด้วยเนาะ ก็จะมี รถสัญจรไปมา ตลอดนะคะ เราก็ต้องระวังเนาะ ระวังอันตราย ไม่รู้เด็กน้อยจะบอกแอดผิดทางหรือเปล่านะคะเนี่ย มาดูแล้วไม่รู้ว่าไปทางไหนมันจะใกล้กว่ากันเราก็ต้องลองนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆจ๋าก็ต้องทดลองเนาะ เด็กน้อยบอกว่ามาทางนี้ เราก็ตามเด็กน้อยมา ถ้ามันไม่เจอก็แสดงว่าต้องไปทางนู้นนะคะซอย ออกหน้าหมู่บ้าน ดูแล้วก็ยังไม่มีวี่แววเพราะยังไม่มีป้ายบอกเลยนะคะ เพื่อนๆ เด็กน้อยอาจจะจำผิดนะคะ วัด ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่นะคะไม่ใช่ทางมันเนาะ พอรู้สึกว่าจะเจออบต.นะคะ <laughs> จะไม่ใช่วัดนะคะจะเจออบต.เด็กน้อยน่าจะจำผิดนะคะวันนี้ อาจจะต้องไปอีกทางหนึ่งอาจจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้แล้วนะคะวันนี้ดูนะคะ ไม่น่าจะใช่แล้วนะคะเด็กน้อย วัดสิงห์ วัดแจ้ง นะคะ ไม่เจอ แต่ก็ไม่เจออบต.นะคะไม่เจอวัด ไม่เจอวัดนี้ตามวัตถุประสงค์เนาะเดี๋ยวแอดลองจอดถาม คนชาวบ้านตรงนี้ดีกว่า เนี่ยก็มาเจออบต.นะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นซอยอีกด้านหนึ่งมากกว่า เนาะ ดูนะคะเพื่อนๆไม่เจอ ตรงนี้ไม่รู้เป็นบ้านใครนะคะสวยงาม สวยงามมากอบต.ก็หยุดด้วยนะคะวันนี้ก็เลยไม่รู้จะถามใครนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไม่งั้นแอดก็ปั่น อาจจะต้องปั่นไปอีกทางหนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ กระแชง ก็ไกลเลยนะคะตรงนี้ ยังไม่เจอวัดเลย แต่จอดดูก่อนนะคะ ไม่เจอผู้คนนะคะ วัดไก่เตี้ย สิงห์ไม่เจอนะคะ อาจจะถามตรงไหนดีนะคะเดี๋ยวนะคะ ก็มาไม่เจอนะคะ เพื่อนๆ ก็มาเจอท่าน้ำเหมือนวันก่อนนะ เจอท่าน้ำเหมือนวันก่อน เดี๋ยวลองถามดู ก็วันนี้วันหยุดนะเงียบมากเลยนะคะ เงียบมาก เอายังไงดี วัดสิงห์ ไม่เจอไม่เจอ ก็กลับมาที่ ศาลเจ้านะคะวันนี้ก็เป็นวันหยุดราชการเงียบมากเลยไม่มีอะไรเลยนะ ดูเงียบ เป็นตลาดนะคะปิดเงียบเหมือนกันนะคะวันนี้ ก็ไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวเราก็จะถามพวก แม่ค้านะคะ แม่ค้าจ๋า ทางไหนไปออกวัดแจ้งได้คะ
ไปทางโน้นกันเนี่ยเลี้ยวซอยข้างหน้าก็เลี้ยวไป
พี่มาทางไหนทางนี้ป่ะ
ใช่
ทางนี้นะแล้วเดี๋ยวไป
ออกไปเนี้ย
นี่นะตรงไปนะแล้วมันจะมีสามแยก
เลี้ยวขวา
ตรงไปถนนใหญ่แล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปมันก็จะไปเรื่อยเลย
วัดไก่เตี้ยวัดแจ้งวัดสิงห์ไล่กันไปเลยนะ
วัดสิงห์วัดแจ้ง
อ๋อ
วัดสามโคก วัดตำหนัก วัดดอกไม้ไปทะลุนู่นเลย แล้วก็ทะลุถนนใหญ่ได้ไปได้หมด
โหสงสัยต้องมาใหม่วันพรุ่งนี้แล้วแหละเพราะออกมานี่เพราะว่าเด็กน้อยมันบอกอยู่หมู่บ้านกฤษณามันบอกว่าให้ออกหลังหมู่บ้านแล้วมาแต่จริงๆเราเคยคิดตอนที่เราทำงานอ่ะเราเคยเอารถใหญ่มาทางข้างหมู่บ้านมาทางวัดสิงห์ไง ออกซอยวัดสิงห์
ออกซอยวัดสิงห์ก็แสดงว่าพี่มาทางถนนใหญ่ใช่ไหมแล้วก็เข้าตรงเซเว่นก็คือตรงนั้นก็
ใช่
ออกเสาสิก็
คือวัดสิงห์เหมือนกัน
ก็
ถ้าจะเข้าทางนั้นก็
วัดสิงห์วัดแจ้ง
ไปวัดสิงห์แล้วก็วัดแจ้งได้ใช่ไหมโอ้ถ้างั้นต้องเป็น
วัดสิงห์วัดแจ้ง ไม่หลงเนี่ยแหละ
วันพรุ่งนี้แล้ว
แต่นี่มันสุดแม่น้ำเจ้าพระยา
เด็กน้อยท้ายหมู่บ้านเมื่อวานนี้ <laughs> เขาบอกว่าป้าปั่นออกหลังหมู่บ้านไปเลย
ได้ ปั่นออกหลังหมู่บ้านนี่แหละ
ก็มาทะลุวัดชัย
แล้วก็
ทีนี้มันอ้อมมันเหมือนอ้อมนะ
ออก ซอยประปาไงเจ๊เตี้ย
ใช่ซอยประปา
ซอยประปาแล้วก็เลี้ยวขวามานี่แหละ
ใช่
เลี้ยวขวามานี่แล้ว
เนี่ยออกไปแยกเนี่ย
เดี๋ยวก็แย
ขี่ไปเรื่อยๆอ่ะ
กตรงนู้นอ่ะแยกตรงเซเว่นนู้นอ่ะแล้วก็
โอ้
วัดเยอะ
ไปนั่นน่ะตรงนั้นแหละก็คือ
มันจะไกลถ้าอย่างนั้นถ้าไปอย่างนั้นออกทางด้านหน้าหมู่บ้านดีกว่า ออกทาง
แล้วก็ไปนู่นเลยเข้าตรง
ใช่ เข้าตรงเซเว่นใช่
เดี๋ยวมีหลงหรอกเนี่ย
ไม่หลงหรอก
โอ้เด็กน้อยมันบอกไปทางนี้ใกล้ป้า เราก็เอ๊ะปั่นมาหลายรอบไม่เห็นเจอวัดแจ้งเลยก็เคยไปวัดไก่เตี้ยมาแล้ววัดไก่เตี้ย
ตรงนู้น แยก
ก็เลยวัดไก่เตี้ยไป
เนี่ย อ๋อวัดสิงห์นี่เลยวัดไก่เตี้ยอ๋อวัดแจ้ง
เลยวัดไก่เตี้ยไปแล้วก็ไปถึง้
โอ ย
วัดแจ้ง
ถ้าอย่างนั้นเราเข้าทางนู้นง่ายกว่า
ทางนู้นอ่ะทางนู้นก็จะไปผ่านวัดสิงห์ก่อนแล้ว
เข้าทางนู้นง่ายกว่า
ถ้าเข้าทาง
ก็เลี้ยวขวา
ใช่แล้วก็เลี้ยวขึ้น
นู้นก็จะเดี๋ยวก็
มันก็จะมาวัดแจ้ง
มาเจอวัดแจ้งอ๋อแต่วัดสิงห์ไปมาแล้ว
วัดแจ้งมันก็จะมีซอยเข้าไป
จะทำคลิปวัดโบราณเก่าๆไปลงช่อง YouTube
อ๋อ
วันนี้ <laughs>
ตอนนี้เจ๊เตี้ยเขาบอกว่า
วันนี้สายแล้ว
อาจารย์ โคม่านี่หว่า
ฮะอาจารย์
อาจารย์วัดสามโคก
วัดแจ้ สามข้อก็วัดแจ้
อ๋อ
วัดสามโคกวัดแจ้ง
วัดแจ้งเหรอ
เห็นบดบอกใกล้แล้วล่ะ
วัดแจ้ง แล้วเขามีนี่ด้วยนะ
วัดแจ้งนี่
โอ้ยไม่ต้องเรียกเขาได้ยินแล้วมึง
วัดแจ้งนี่ที่มีรูปลา พระ
แจ้เขาว่าแย่เหมือนกัน
อะไรนะ ราหูหน้าโบสถ์ใช่ไหมมีรูปราหูหน้าวัดเนาะวัดแจ้งอะ
เขาบอกอยู่ห้องฉุกเฉิน อยู่หน้าวัด
หน้าวัดเลย
ไอ้ยักษ์กันเหรอ
ใช่
นั่นวัดสามโคก
เอ้าเหรอ
ยักษ์สองตัว
เอ๊ะหนูว่าเคยทำตอนทำงานเคยมา
อยู่วัดไอ้นี่
นิมนต์วัดแจ้งอะเจ้าวาดขาวๆ
วัดแจ้งอ่ะมีแต่อยู่ข้างในจะเป็นตัวเล็กเนาะ
และที่หน้าโบสถ์อะเห็นที่ป้ายอะเหมือนมี
ตัวเล็ก ที่ป้ายก็วัดสามโคก
เหรอเหมือน
วัดสามโคกจะเป็นหนอง
มีราหูที่เป็นสามเหลี่ยมอะ
ตัวใหญ่ๆ นั่นแหละ
เคยว่าเคยมาเช่าอยู่
วัดสามโคก
มาเช่าทำพิธีอะไรตอนนั้นเนี่ย
อะไรนะ
เคยว่ามาเช่าราหูวัดแจ้งนะแต่นานแล้ว
ราหูวัดแจ้งใช่ใช่วัดแจ้งเขามีอยู่
อาจารย์อะ แล้วตอนทำบุญ
ที่เขาไอ้เนี่ยนะเจ๊เตี้ยมนะที่เขาจะไหว้ทุกวันพุธอ่ะ
ราหูใช่ใช่เคยเข้าโบสถ์มีสวดในโบสถ์เคยมาตั้งนานแล้วเป็นสิบสิบปีแล้ว
ที่เขาจะสวด ทุกวันพุธ ราหู ตอนนี้เขาก็ทำอยู่นะ
ยังทำอยู่เหรอคะ แล้วก็เคยนิมนต์เจ้าวาดไปเจิมบ้านตอนที่ซื้อบ้านในหมู่บ้านอ่ะเจ้าวาดวัดแจ้งอ่ะ
ตอน
ก็นานมากแล้วไม่รู้แกเป็นยังไงมั่งเนาะ
นี้อาจา รย์วัดแจ้งไม่สบายหนัก
อ๋อ
อยู่ห้องฉุกเฉินอยู่ เห็นเขาลงเฟซอยู่
อืม
ไม่ไหวแล้วมั้ง
สงสัยไม่ได้ไปถึงแล้วล่ะเดี๋ยวไปดู
แกผอมเกินไปเดี๋ยวไม่หลงหรอกพี่ไปเถอะเนี่ยแม่น้ำลงไปดู
ไป <laughs> ลงไปชายน้ำ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวลองไปดูที่เก่าแม่น้ำก่อนนะคะวันนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าวันนี้ก็ น่าจะผิดเส้นทางนะคะหนูน้อยแบบ แกบอกว่ามาทางนี้ใกล้นะกลายเป็นว่ามันอ้อมนะคะ เพื่อนๆแล้วหูอ้อมไกลนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้แอดเมย์นะคะพานี่นะคะจะพาแบบ ค่อยพาปั่นไปนะคะเส้นทางนู้นเนาะวันนี้ก็คงเป็นเส้นทางเดิมนะคะชมบรรยากาศนะคะเส้นทางเดิมไปก่อนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋านี่นะคะ บรรยากาศนะคะริมน้ำนะคะ ริมแม่น้ำนะคะนี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดนะคะดูนะเพื่อนๆนี่แอดเมย์ก็เอารถมาจอดด้านหน้าเลยนะคะเรือ นี่นะคะ โอ้บรรยากาศก็สวยงามนะคะสวยงาม ก็ วันนี้ ก็ adventure นะคะเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆก็มาชมบรรยากาศชายแม่น้ำนะคะ ชายแม่น้ำนะนี่นะคะ โอ้โห วันนี้นะคะบรรยากาศ สวยงามนะคะแล้วก็ เย็นสบายนะคะเย็นสบายมีที่ออกกำลังกายด้วยนะคะนี่นะคะแอดเคยพาเพื่อนๆมารอบหนึ่งแล้วนะคะตรงนี้ ไม่รู้จำกันได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวนะคะ โอ้ว้าว เพื่อนพี่ๆน้องๆจ๋าแอดเมย์ก็ จอดตั้งรถก่อนนะคะตั้งรถก่อนนะคะ ก็ แอดเมย์ก็จะมานั่งชมวิวนะคะชายแม่น้ำตรงนี้ พระพักหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวแอดอาจจะนั่งพักนะคะ รีแลกซ์นะ อยู่ชายแม่น้ำตรงนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะวันนี้จะมีพิธีบวชนาคนะคะ นี่ ฝั่งนู้นนะคะ ดูนะคะบรรยากาศนะริมน้ำนะคะก็แอดก็จะพานะคะนี่ ชมเมื่อกี้ก็เห็นเรือไปแล้วนะคะเรือโยงนะคะ ก็บรรยากาศดูนะคะนี่ ลมพัดโชยชิว ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดนะคะสวยงามนะคะดูท้องฟ้านะคะวันนี้ นะคะ เรือหางยาวนะคะนี่ นะคะบรรยากาศ ฝั่งแม่น้ำ ก็ไม่รู้ว่า หาปลานะคะหรือหาปลา นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า ก็ บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็แอดเมย์ก็ วันนี้ ก็น่าจะปั่นมาชมบรรยากาศพี่ๆน้องๆนะคะชมบรรยากาศที่ชายฝั่งริมแม่น้ำนะคะ ของตรงนี้ก็เป็น อบต.นะคะอยู่เขตอบต.กระแชงสามโคกปทุมธานีนะคะแอดก็ขอจบคลิปลงคลิปนะคะปั่นจักรยานพามาชมธรรมชาติ แล้วก็มายืนชมธรรมชาตินะคะ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วก็หมู่บ้านชุมชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะคะ ก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ศรัญญาด้วยนะคะแอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ปั่นจักรยานพามา adventure นะคะ ออกกำลังกายยามเช้ากันนะคะ ไว้ตรงฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะคุณใดท่านใดนะคะ ที่ติดตามชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ก็ต้องขอขอบพระคุณกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากๆเลยนะคะบ๊ายบายจ้า